สวัสดีครับ สมาชิกหวยเด็ดเลขเด่นกำลังวันทุกท่านนะครับ มาพบกับสมาชิกท่านผู้ชมกันคลิปนี้ผมก็ได้นำหวยลาวพัฒนา งวดประจำวันที่ 2 สิงหาคม 2567 ลงคลิปให้กับสมาชิกท่านผู้ชมที่กำลังหาข้อมูล แนวทาง หวยลาวพัฒนาครับผมก็จะมีสูตรวิธีการคิดการคำนวณหาเลขเด่นประจำหลักพันหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนำมาสรุปจับคู่ชุด4ตัว3ตัว2ตัวในชุด2ตัวล่างให้กับสมาชิกดูเพื่อเป็นแนวทางครับ คำเตือนครับคลิปวิดีโอนี้สอนการคำนวณหาเลขเด่นหลักพันหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยบนล่างเพื่อหาเลขตัวเด่นจับคู่ชุด4ตัว3ตัว2ตัวเป็นแนวทางการหาข้อมูลสลากหวยลาวพัฒนาเท่านั้นโปรดใช้การพิจารณญาณในการรับชมครับ ขอบคุณครับ มาสรุปผลการออกสลากหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่31กรกฎาคม2567กันก่อนครับผลการออกรางวัลที่1 6 2 3 6 6 4 6 2 3 6 6 4เลขท้าย4ตัวครับ3 6 6 4 3 6 6 4 3ตัวบน6 6 4 6 6 4 2ตัวบน6 4 6 4เลขท้ายส่วนล่าง3 6 3 6นี่คือผลการออกสลากหวยลาวพัฒนางวดล่าสุดครับ31กรกฎาคมครับมาสรุปเลขเด่นนะครับสูตรตามที่ผมได้ลงคลิปไปในงวดประจำวันที่31ครับมาย้อนดูนะครับในงวดประจำวันที่31นะครับในชุดสรุปนะครับ2ตัว บนล่างนะครับใน2ตัวบน2ตัวล่างนะครับถ้าตามสูตรที่ผมได้คำนวณในชุดสรุป2ตัวบนล่าง2ตัวล่างนี่คือไม่เข้าตามสูตรนะครับ2ตัวบนไม่เข้าตามสูตรครับและมาดูการสรุปในชุดสรุปนะครับในชุดสรุปเลขเด่น2ตัวบนและ2ตัวล่างครับ2ตัวบนและ2ตัวล่าง มีด้วยกันทั้งหมด8ชุดนะครับ8ชุดมี7 4 7 9 8 4 8 9 4 2 4 6 9 2 9 6นะครับผลการออกก็คือมาเข้าที่นะครับเลขท้าย2ตัวบนเป็นตัวกลับนะครับเป็นชุดนะครับ4664ครับ4664และในชุดที่ผมสรุปเด่น2ตัวบนไว้ครับมี4246 9296ก็มาเข้าผมเน้นไปที่42และ96ครับแต่ผลการออกก็คือ6446ในชุด4664ครับเป็นคู่4664ครับใน2ตัวนะครับงวดวันที่31นะครับมาเข้าที่เป็นคู่นะครับคู่4664สมาชิกท่านใดที่มีโชคถูกเลขท้าย2ตัวบนสลากหวยลาวพัฒนาก็ดีใจครับท่านที่ไม่มีโชคก็ต้องติดตามกันต่อนะครับมาติดตามกันได้เลยครับ มาดูสูตรการคำนวณครับหาเลขเด่นประจำหลักพันหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยครับหลักพันครับ ผมได้นำเลขท้าย4ตัวงวดล่าสุดคือ3 6 6 4มาคำนวณแต่ละหลักครับหลักพันจะมีด้วยกันทั้งหมด3สูตรคำนวณ ในหลักพันจะหมดทั้งหมด3สูตรคำนวณครับแต่ละสูตรจะนำตัวเลขหลักพันงวดล่าสุดคือ3มาคำนวณครับสูตรที่1ครับได้5เป็นตัวตั้ง5โดยเน้นจากการนำหลักพันคือ3ให้บวกตัวครับ3บวก3เท่ากับ6มาได้กับ6เอา6มาตั้งตั้ง6แล้วนับลดจาก6 1แต้มคือ5แล้วก็บวกจาก5เพิ่มไปให้เลข8ตัวไปแล้วครับ5 6 7 8 9 0 8 9 0 1 2ครับต่อไปหลักพันสุดที่2ครับได้เลข9เป็นตัวตั้งครับ9ตัวนี้ได้จากการนำครับ9ตัวนี้ได้จากการนำหลักพันงวดล่าสุดก็คือเลข3ให้ไปบวกหลักพันก่อนนะคือ4ครับ3บวก4เท่ากับ7นำผลลัพธ์คือ7นะครับบวกหลักพันคือ3ครับ7บวก3เท่ากับ10มาเลยกับ10เอา0ลงมาตั้งตั้ง0แล้วนับลดจาก0 1แต้มคือ9บวกจากเลข9เพิ่มไป ให้ได้เลข8ตัวไปแล้วครับ9 0 1 2 3 4 5 6นะครับต่อไปหลักพันสูตรที่3ครับได้1เป็นตัวตั้งครับ1ตัวนี้ครับ1ตัวนี้ได้จากการนำนะครับให้นำหลักหน่วยคือ4ครับบวกหลักพันคือ3ครับ4บวก3เท่ากับ7ครับเมื่อได้4บวก3ได้เท่ากับ7มาดูกันใหม่ครับ ในสูตรที่3ครับ1เป็นตั้งได้จากการนำหลัก ร้อยครับคือ6ครับให้ไปบวกหลักพันคือ3ครับ6บวก3เท่ากับ9และนำผลลัพธ์คือ9บวกหลักพันคือ3ครับ9บวก3เท่ากับ12มา12เอา2มาตั้งตั้ง2แล้วนำลดจาก2 1แต้มคือ1บวกจะได้เพิ่มไปเลข8ตัวไปแล้วครับ1 2 3 4 5 6 7 8เมื่อครบ3สูตรคำนวณให้นับแต้มชนกันทั้ง3สูตรครับจะได้เลขที่ผมนับแต้มชนได้ไหมครับมี1 2 5 6ครับ1 2 5 6เป็นเลขเด่นประจำหลักพันครับ1 2 5 6ครับมาดูสูตรคำนวณหลักร้อยต่อครับทั้ง3สูตรแต่ละสูตรจะนำตัวเลขหลักร้อยงวดล่าสุดก็คือเลข6มาคำนวณครับสูตรที่1ครับได้1เป็นตัวตั้ง1ตัวนี้ได้จากการนำหลักร้อยคือ6บวกตัวครับ1 6บวก6เท่ากับ12เมื่อได้12เอา2มาตั้งแล้วนำลดจาก2 1แต้มคือ1บวกจากเลข1เพิ่มไปให้เลข8ตัวไปแล้วครับ1 2 3 4 6 7 8ครับต่อไปหลักร้อยสูตรที่2ครับได้เลข3เป็นตัวตั้งครับ3ตัวนี้ได้จากการนำครับ3ตัวนี้ได้จากการนำให้นำตัวเลขครับ การโทษครับเป็นเลข5ครับเป็นเลข5ครับไม่ใช่3ครับเป็น5เป็นตัวตั้ง5ตัวนี้ได้จากการนำครับให้นำหลักร้อยงวดสุดคือ6ให้ไปบวกหลักร้อยก่อนนั้นคือ0ครับ6บวก0เท่ากับ6เมื่อได้กับ6เอา6มาตั้งแล้วนับลดจาก6 1แต้มคือ5บวกจากเลข5เพิ่มไปให้เลข8ตัวไปแล้วครับ5 6 7 8 9 0 1 2ต่อไปหลักร้อยสุดที่3ครับได้เลข9เป็นตัวตั้งครับ9ตัวนี้ได้จากการนำหลักหน่วยครับได้จากการนำหลักหน่วยคือ4บวกหลักร้อยคือ6ครับ4บวก6เท่ากับ10ครับเมื่อได้กับ10เอา0ตัวหลังมาตั้งครับตั้ง0แล้วนับลดจาก0 1แต้มคือ9แล้วก็บวกจากเลข9เพิ่มไป เลข8ตัวไปแล้วครับ9 0 1 2 3 4 5 6เมื่อครบ3สูตรคำนวณให้นับแต้มชนกันทั้ง3สูตรครับจะได้เลขที่ผมนับแต้มชนเด่นไว้ครับก็จะมี1 2 5 6ครับ1 2 5 6ได้4ตัวครับ1 2 6เป็นเลขเด่นประจำหลักร้อยครับ1 2 5 6 4ตัวครับมาดูสูตรคำนวณหลัก10นะครับผมได้นำเลขท้ายเลขหลัก10งวดล่าสุดก็คือ6ครับมาคำนวณจะได้เลขเด่นจากสูตรคำนวณ3สูตรครับ3สูตรครับนำ6มาคำนวณครับสูตรที่1ครับได้1เป็นตัวตั้ง1ได้จากการนำหลัก10ก็คือ6บวกตัวเองครับ1 6บวก6เท่ากับ12ครับเมื่อที่12เอา2มาตั้งตั้ง2และนับลดจาก2แต้มคือ1บวกจากเลข1เพิ่มไปเลข8ตัว8แล้วครับ1 2 3 4 6 7 8ต่อไปหลัก10สูตรที่2ครับจะได้7เป็นตัวตั้งครับ7ตัวนี้ได้จากการนำครับได้จากการนำให้นำตัวเลขนะครับให้นำตัวเลข หลัก10นะครับคือ6บวกตัวเองนะครับ6บวก6เท่ากับ12นำผลลัพธ์คือ2ครับคือ2บวกหลัก10เพียงครับ บวก10คือ2บวก6เท่ากับ8เมื่อได้กับ8เอา8มาตั้งตั้ง8แล้วนับลดจาก8 1แต้มคือ7บวกจากเลข7เพิ่มไปให้เลข8ตัว8แล้วครับ7 8 9 0 1 2 3 4ต่อมาหลัก10สูตรที่3ครับได้เลข6เป็นตัวตั้งครับ6ตัวนี้ได้จากการนำหลักหน่วยคือ4บวกหลัก10คือ6ครับ4บวก6เท่ากับ10เมื่อได้กับ10เอา0ตารางครับบวกหลักหน่วยอีกที่1บวกหลัก10ที่1ครับ0บวก6เท่ากับ6ครับเมื่อได้กับ6เอา6มาตั้งตั้ง6บวกจากเลข6เพิ่มไปเลข8ตัวไปแล้วครับ6 7 8 9 0 1 2 3เมื่อครบ3สูตรคำนวณให้นับแต้มชนกัน3สูตรจากได้ที่ผมนับแต้มชนในครับมี1 2 3 7 8ครับ1 2 3 7 8ได้5ตัวครับ1 2 3 7 8เป็นเลขเด่นหลัก10นะครับมาดูสูตรคำนวณหลักหน่วยต่อครับทั้งหมด3สูตรแต่ละสูตรจะนำตัวเลขหลักหน่วยงวดล่าสุดคือ4คำนวณครับสูตรที่1ครับได้8เป็นตัวตั้งครับ8ตัวนี้ได้จากการนำครับได้จากการนำให้นำตัวเลขหลักหน่วยงวดล่าสุดนะครับก็คือ4ครับให้ไปบวกหลักหน่วยก่อนนั่นคือ5ครับ4บวก5เท่ากับ9เมื่อได้เท่ากับ9ครับนำเอา9มาตั้งแล้วนับลดจาก9มา1แต้มคือ8บวกจากเลข8เพิ่มไปให้เลข8ตัว8แล้วครับ8 9 0 1 2 3 4 5ครับต่อไปหลักหน่วยสูตรที่2ครับได้1เป็นตัวตั้งครับ1ตัวนี้ครับได้จากการนำตัวเลขนะครับได้จากการนำตัวเลขหลักหน่วยคือ4บวกด้วยครับ4บวก4เท่ากับ8แล้วนำผลลัพธ์คือ8บวกหลักหน่วยคือ4ครับ8บวก4เท่ากับ12เมื่อได้2เอา2มาตั้งตั้ง2แล้วนับลดจาก2 1แต้มคือ1บวกจากเลข1เพิ่มไปเลข8ตัว8แล้วครับ1 2 3 4 6 7 8ต่อไปหลักหน่วยสูตรที่3ครับได้เลข7เป็นตัวตั้งครับ7ตัวนี้ได้จากการนำครับ7ตัวนี้ได้จากการนำให้นำตัวเลขนะครับตัวเลขหลักพันคือ3บวกหลักหน่วยคือ4ครับ3บวก4เท่ากับ7ครับเมื่อได้กับ7เอา7มาตั้งตั้ง7แล้วก็บวกจากเลข7เพิ่มไปให้เลข8ตัวไปแล้วครับ7 8 9 0 1 2 3 4เมื่อครบ3สูตรคำนวณก็ให้ นับแต้มชนกันทั้ง 3 สูตรจะได้เลขที่ผมนับแต้มชนเด่นไปนะครับมี 1 2 3 4 8 ครับ 1 2 3 4 8 ได้ 5 ตัวครับ 1 2 3 4 8 เป็นเลขเด่นหลักหน่วยครับนี่คือสูตรคำนวณครับหลักพันหลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วยหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ 2 สิงหาคมครับมาดูการจับคู่ในชุด 2 ตัวล่างและชุด 2 ตัวบนครับดูชุด 2 ตัวล่างกันครับชุด 2 ตัวล่างผมนำหลักพันสี่ตัวครับ1 2 5 6จับคู่หลักร้อย4ตัวครับ1 2 5 6นะครับจะในชุด 2 ตัวล่างหวยลาวพัฒนาดังนี้ครับ1วางหลัก10จับคู่หลักหน่วย4ตัวครับจะได้1 1 1 2 1 5 1 6 2วางหลัก10จับคู่หลักหน่วย4ตัวครับจะได้2 1 2 2 2 5 2 6 5วางหลัก10จับคู่หลักหน่วย4ตัวครับจะได้5 1 5 2 5 5 5 6ครับ6วาง10จับคู่หลักหน่วย4ตัวครับจะได้6 1 6 2 6 5 6 6รวมทั้งหมดในชุด2ตารางจับคู่ได้16ชุดครับนี่คือชุดตรงๆ2ตารางครับและมาดูการจับคู่ชุด2ตัวบนครับชุด2ตัวบนผมนำหลัก15ตัวครับ1 2 3 7 8ครับจับคู่หลักหน่วย5ตัวครับ1 2 3 4 8จะได้ชุด2ตัวบนหวยลาวพัฒนาจากนี้ครับ1วางหลัก10จับคู่หลักหน่วย5ตัวครับจะได้1 1 1 2 1 3 1 4 1 8นะครับ2วางหลัก10จับคู่หลักหน่วย5ตัวครับ2จะได้2 1 2 2 2 3 2 4 2 8ครับ3วางหลัก10ครับจับคู่หลักหน่วย5ตัวครับจะ3 1 3 2 3 3 3 4 3 8ครับ7วางหลัก10จับคู่หลักหน่วย5ตัวจะได้7 1 7 2 7 3 7 4 7 8ครับ8วางหลัก10จับคู่หลักหน่วย5ตัวจะได้8 1 8 2 8 3 8 4และ 8 8รวมทั้งหมดนะครับในชุด2ตัวบนจับคู่ได้25ชุดครับทั้งหมด25ชุดเป็นชุดตรงๆ2ตัวบนมาลุ้นครับในชุด2ตัว25ชุดและชุด2ตาราง16ชุดจะมาตามสูตรคำนวณหรือไม่ครับและมาดูการสรุปชุดเด่นครับ2ตัวล่างก่อนนะครับ ในชุด2ตัวล่างทั้งหมด16ชุดนี้ผมจะสรุปชุดเด่นให้กับสมาชิกดูครับชุดเด่นครับที่ผมได้นำสูตรมาเทียบมาชนมาตัดครับ จะได้ชุดเด่น2ตัวล่างดังนี้ครับชุดเด่น2ตัวล่างที่สรุปแล้วครับจะมี51 52 55 56ครับ51 52 55 6 5 6 4ชุดครับใน4ชุดนี้เป็นชุดสรุปเด่นตัดมาจาก16ชุด2ตารางลุ้นครับใน4ชุดเด่นจะมาตามสูตรหรือไม่เลยจะอยู่ในกลุ่ม16ชุดนะครับสมาชิกมีแนวทางการคำนวณได้เลขเด่น2ตัวล่างก็นำมาเทียบมาชนกันนะครับมาดูการสรุปชุดเด่น2ตัวบนต่อครับ2ตัวบนจากสูตรคำนวณจับคู่ได้25ชุดใน25ชุดผมได้นำสูตรมาเทียบมาชนมาตัดเพื่อสรุปชุดเด่นครับชุดเด่นที่ผมสรุปไว้ครับก็จะมี18 28 73 78ครับ18 28 73และ78รวมทั้งหมด4ชุดใน4ชุดนี้เป็นเลขเด่นชุด2ตัวบนหวยลาวพัฒนาชุดตรงๆก็ต้องมาเลยครับ4ชุดเด่นจะมาหรือไม่หรือจะอยู่ในกลุ่ม25ชุดนะครับสมาชิกมีการคำนวณได้เลขเด่น2ตัวบนนำมาเทียบมาชนครับจะเป็นตัวเด่นตรงใจท่านครับมาดูชุด3ตัวบนต่อครับชุด3ตัวบนผมก็จะนำหลักร้อยครับมาดูด้านหลักร้อยครับหลักร้อยตามสูตรคำนวณ4ตัวครับ1 2 5 6ครับ1 2 6 4 ตัวนี้ผมดึงเด่นมา 2 ตัวครับดึงเลข2ครับและดึงเลข5ครับวางในตำแหน่งหลักร้อยครับผมจะนำ2ตัวครับ2และ5นำมาจับคู่กับชุดเด่น2ตัวบน4ชุด1 8 2 8 7 3 7 8ครับในชุด3ตัวบนหวยลาวพัฒนาดังนี้ครับในชุด3ตัวบนที่สรุปจับคู่ไว้ครับ2วางหลักร้อยจับคู่ชุดเด่น2ตัวบน4ชุด7 2 1 8 2 2 8 2 7 3 2 7 8 5วางหลักร้อยจับคู่จับชุดเด่น2ตัวบน4ชุดจะได้5 1 8 5 2 8 5 7 3 5 7 8ทั้งหมด8ชุดใน8ชุดนี้เป็นเลขเด่นชุด2ตัว ชุด3ตัวบนหวยลาวพัฒนามาเรื่องครับในชุด3ตัวบน8ชุดนี้จะเดินตามสูตรหรือไม่ครับมาดูการสรุปชุดเน้นชุดรองครับในชุด2ตัวล่างกันนะครับ2ตัวล่างจากสูตรคำนวณจับคู่เด่นสรุปเด่นไปที่4ชุดครับ5 1 5 2 5 6 5 5 5 1 5 2 5 5 5 6ครับทั้งหมด4ชุดเด่นครับใน4ชุดเด่นนี้เด่นที่สุดครับผมเน้นไปที่55ครับเน้นไปที่55นะครับรองมาที่52ครับรอง52เน้น55รอง52นี่คือ2ตัวล่างครับและใน2ตัวบน4ชุดเด่นครับ18 28 73 78ครับเด่นที่สุดเน้นไปที่18ครับเด่นที่สุดเน้นไปที่18นะครับรองไปที่78ครับเน้น18รอง78นี่คือเลขเด่น2ตัวล่าง2ชุด52และ55ครับ2ตัวบน2ชุด18และ78ครับมาดูชุด3ตัวบนครับในชุด3ตัวบนจากสูตรคำนวณจับผู้ได้8ชุดใน8ชุดนี้ครับเด่นที่สุดในชุด3ตัวบนเน้นไปที่518ครับเน้นไปที่518ครับรองไปที่278ครับรอง278เน้น518รอง278นี่คือชุดสรุป เน้นรองครับ2ตัวล่าง2ชุด2ตัว2ชุดและ3ตัว2ชุดหวยลาวพัฒนาในงวดประจำวันที่2สิงหาคมมาลุ้นกันครับว่าชุดสรุปเน้นรองจะมาหรือไม่ครับมาดูชุด4ตัวต่อครับชุด4ตัวผมก็จะนำชุด2ตาราง2ชุดเด่นครับ52และ55ครับจับคู่กับชุดเด่นรอง2ตัว2ชุดครับ18และ78ครับในชุด4ตัวหวยลาวพัฒนาดังนี้ครับ ในชุด4ตัวครับที่สรุปจับคู่เด่นไว้ครับมี5218 5278 5518และ5578ทั้งหมด4ชุดครับ5218 5278 5518และ5578 4ชุดเป็นชุด4ตัวหวยลาวพัฒนาชุดตรงๆก็ต้องมาเลยครับ4ชุดเด่นนี้จะมาหรือไม่ครับมาดูการสรุปชุดฟันธงครับผมจะสรุปชุดฟันธงเลขท้าย4ตัว3ตัวบน2ตัวและ2ตัวล่างหวยลาวพัฒนาให้กับสมาชิกดูครับในชุด4ตัวนะครับทั้งหมด4ชุดเด่นครับผมสรุปฟันธง4ตัวเด่นที่สุดเน้นไปที่5518ครับ5518ครับรองไปที่5278ครับลอง5218เน้น5518ลอง5278 3ตัวครับเด่นที่สุดเน้น518ครับเน้น518ลอง278ครับลอง278ครับ2ตัวครับเด่นที่สุดเน้นไปที่18รอง78ครับเน้น18รอง78ครับ2ตารางเด่นที่สุดเน้น55รอง52ครับ นี่คือชุดสรุปเด่นชุดสรุปฟันธงครับเลขท้าย4ตัว3ตัว2ตัวและ2ตัวล่างทั้งเน้นและทั้งรองครับ หวยลาวพัฒนาในงวดวันที่ 2 สิงหาคมก็ต้องมาลุ้นครับว่าในชุดสรุปฟันธงจะมาหรือไม่ครับมาดูการสรุปชุด 2 ตัวบนล่างครับจากเลขสูตรผมคำนวณจับคู่เด่นในชุด 2 ตัวไว้ครับก็จะมี 51 52 55 56 18 28 73 และ 78 ทั้งหมด 8 ชุดครับใน 8 ชุดนี้เป็นเลขเด่นชุด 2 ตัวมาได้ทั้ง 2 ตัวบนทั้ง 2 ตัวล่างครับ นี่คือชุดสรุปเด่นครับในงวดล่าสุดครับที่ผมได้สรุปไว้ครับในงวดล่าสุดวันที่ 31 นะครับในชุด 2 ตัวบนล่างครับในชุด 2 ตัวบนล่างทั้งหมด8ชุดก็มาเข้าที่คู่เด่นนะครับ4664เลขท้าย2ตัวบนนะครับ2ตัวบนส่วนในงวดวันที่ 2 นะครับใน 8 ชุดนี้ครับคู่เด่นทั้งหมด 8 คู่นะครับทั้งหมด 8 คู่เด่นที่สุดในชุด 2 ตัวนะครับก็จะมี 52 ครับ 52 55 ครับ 55 18 18 แล้วก็ 78 ครับ 78 ครับนี่คือคู่เด่นนะครับ 52 25 55 18 81 78 87 87 เป็นคู่เด่นครับใน 55 นี้เน้น 2 ตัวล่างครับ 18 เน้น 2 ตัวบนครับก็ต้องมาลุ้นครับว่า ใน 55 จะมาบนหรือล่างครับแต่ผมเน้นที่ล่างครับและ 18 จะมาบนหรือล่างแต่เน้นบนครับมาล่างก็ได้ครับก็ต้องมาลุ้นครับนี่คือคู่ เลขคู่เด่นครับในชุด 2 ตัวบน 2 ตัวล่างหวยลาวพัฒนาในงวดประจำวันที่ 2 สิงหาคมครับผมได้นำมาลงคลิปให้กับสมาชิกตัวเป็นการประกอบการตัดสินใจสมาชิกท่านผู้ชมทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมโปรดใช้การพิจารณญาณก่อนตัดสินใจตัวเลขทุกเลขเป็นเลขสูตรคำนวณเท่านั้นสูตรคำนวณสูตรนี้จะมาตามสูตรออกตามสูตรหรือไม่ต้องรอติดตามผลการออกสลากหวยลาวพัฒนากันได้งวดประจำวันที่ 2 สิงหาคมครับ สมาชิกท่านใดครับที่มีโชคนะครับจากตัวเลขสูตรที่ผมได้นำลงคลิปจากจะ สนับสนุนช่วยในการทำคลิปลงคลิปก็ ช่องทางนี้ได้เลยนะครับ นี่เป็นช่องทางที่ ช่วยสนับสนุนทำคลิปครับให้ FC ทุกท่านครับที่มีโชคมีลาภนะครับได้โชคได้ลาภจากสูตรตัวเลขที่ผมได้คำนวณลงคลิปไปจากจะสนับสนุนช่วยกันทำคลิปก็ตามช่องทางนี้ครับให้ ตามช่องทางนี้ได้ทุกท่านนะครับทุกท่านผมก็จะได้เป็นแรงสนับสนุนนะครับเพิ่มกำลังสนับสนุนในการทำคลิปให้สมาชิก ได้ติดตามในทุกๆวันครับขอให้สมาชิกหวยเด็ดเลขเด่นกำลังวันทุกท่านโชคดีทุกคนนะครับพบกันใหม่ ในคลิปต่อไปครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ